แดงคือหลังไปเลยอะไรเนี่ย เอาแล้วเล่นไปเลยเล่นไปเลยเล่นไปเลยอย่างนี้ชุลมุนเอาอะไรวะเนี่ย มาแล้วที่เฟรม มาเต้ เต้เข้ากลางที่บิวบิวออกขวาพิสุทธิ์ สุดจะชากแล้วพิสุทธิ์ให้กับบิวบิวไหลพิสุทธิ์ทีนึงสุดยังไงสุดยิงเลยวันนี้โหเฟรมตัดไม่ได้
ต่อมาเจอ AC เจออะไรนี่หว่า เดียว
บิว ยกไปแล้วลูกนี้โอ้โหข้ามคางไปเลย
แล้วเสมอ0-0ตลอดเลยใช่ไหม เกมต่อไปเจอ DOC ครับ เอ้ยเจอ AC เกเข้าเกเข้า
มาแล้วป้องจะกระชากป้องไหลมาให้กับเต๋าไปป้องเตตัดไปได้
ฟ้องอ่ะ DOC เขาเอาพี่โบมาประกบผม
เราเจอโจฮาร์ต้องยิงเร็ว
มึงฉีกออกมานี้มึงฉีกบางนี้มึง
กูฉีกเขาก็ตามไป
เอาไหนเขาให้เขาปล่อย
กูเดินไปตรงไหน
เขาปล่อยพื้นที่ตรงกลางไว้ไง
คือไม่เขาไม่ได้ประกบกูนะแต่พอบอลมาเขาปุ๊บเดียวเขาถึงกูแล้ว
ก็ใช่ไง มึงไปยืนซ้อนเขาเขาตัดง่ายอยู่แล้ว เต๋ายิงไปนี่โอ้ยไม่ตรงกรอบ
โอ้ย รู้ว่าดีกว่านะวะ
เนี่ยมึงออกมายืนนี่ออกมายืนนู่น เพื่อดึงกองหลังเขาออกไป
ไม่อย่าให้มันวิ่งเยอะเดี๋ยวมันเหนื่อย
ไม่ต้อง
ทำแล้วเขาก็ไปอยู่กับครูเขาก็เอาบอลคืน
นั่นน่ะตรงกลางมันก็ว่างไง
เดี๋ยวมันเหนื่อยดิ
ได้
ใช่
เฮ้ยบิว
ถ้ามึงเล่นกลางมึงต้องอยู่ลงมาต่ำเลยไม่งั้นมึงไม่ได้บอลหรอก
ต้องตีขาพี่โบ กูเล่นหน้าสัตว์
ใช่ไงมึงต้องลงมารับต่ำเลยนะงั้นมึงไม่ได้บอลแน่
ก็เหนื่อยไงเหมือนเกมนั้นน่ะ
เพราะพี่โบรอตัดอยู่ ไม่พลาดเลยกูมัวจะบอกอยู่เอกไหลมาหมียิงด้วยซ้ายเรียบร้อยหมี
ที่ซอป่ะที่ซอไม่มีอะไร
ที่ซอดกดไปแล้ว
หมีเนาะ
หมี รับนี้
เห็นหมีหนูไหมเห็นหมีหนูไหม
เฮ้ย มาที่พิสุทธิ์
วันนี้ DOC ไม่ลงตัวไงอ้าวพี่แล้วพี่ อ้าว
นี่ทีมตำรวจ
เอาทีมตำรวจเหรอ
ใช่
อ๋อ
ไหลมาที่เต้
เอ็มเปเป้
แล้วที่เราเจอกี่ทีมล่ะ
ดิวซีเอ้ยพี่แสงโอ้โห้
เฮ้ยโอ ย
ลูกนี้ตั้งใจปะเนี่ยลูกนี้โอ้
แสงสุดยอด
โหหลอกยิงด้วยขวา
อ๋อ อ๋อ เต้อยู่ตำรวจ
ไอ้ดำไม่เหนื่อยเหรอวะไอ้สัตว์
เปมอันนี้ทิวเฮ้ยดาแม่งฟิตว่ะ
เออแต่เราเจอดำนะ
ไปแล้วเปมจับบอลไว้เปม
โจเมสไอ้โจฮาร์ด
เอาไหลมาทีนี้เอาเรื่องนี้ระวัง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 
โอ้ระวังระวังเจ็บไหมเจ็บไหม
เต้ไหลไปลูกนี้ตัดไม่ได้ระวังระวังระวัง
ฝ่าวะครับ
หายการฟาวกับแฮน
แทนด้วยเหรอ
นอกเขต
มาบิวอยู่ดึงบอลไว้บิวจะไปโดนตัดไปได้เอาละลูกนี้ เอ็กได้บอลอยู่ทางขวา เอ็กคือหลังที่เต๋าเอ้ยทิวมาแล้ว ทิวไหลให้เอ็กโอ้โหลูกนี้เผื่อเยอะไปหน่อยเอ็กบอกว่าไม่ไหวไม่ไหว
นี่
เปียวบอกไปแล้วเปียวโยนยาวมานี่เตจับไว้ได้ลูกนี้โอ้โหจับไม่อยู่
โอ้ยนี่ เฮ้ยสับหัวด้วย
เอ็มจะเตะเข้ามา ทิวให้กับเอ็ม เอ็มมาช่างไปแล้วเอ็มมาช่างไปแล้วเอ็มมาช่างไปแล้วไหลไปให้เต้อะไรไม่ได้ไหลคนละฝั่งเอาเนี่ยบิวแตะไปตรงนี้ไม่มีใครตรงนี้
ต่อไปเจอ ACE แล้วก็เจอ
ทิ วมาป้องให้เอ็มคือหลังไปทิว ไหลไปทางซ้ายที่หมี แดงมาเอ็กเอ้ยหลอกจะเบิ้ลไอ้ที่ตัวนี้มันร้ายเต๋ามาที่ป้องยิงที่ซ้ายโอ้โหไปไหนพี่ต้องลูกนี้นึกว่ายิงลักบี้
ลักบี้
เปียวจะเตะขึ้นมาเปียวไหลมาให้กับเฟรม มาหาเพื่อนอยู่เฟรมยกข้ามไปเลยพี่สุดบอกไม่ไหวแล้วนี้เผื่อไปหน่อยตรงนี้ ทิวจะเตะเข้ามา ทิวข้ามมาที่ป้องทางขวาแล้วป้องมีพื้นที่ ป้องไปที่หมี หมีเลี้ยงแล้ว หมีเลี้ยงหมีเอ้ยหมีกระชากเข้าไปหมีไหลทะลุช่องไปนี่โอ้โหเปียวเสียไม่ได้ ปลายเท้า แต่รู้เตะมุมอยู่โดยเต๋า ยกข้ามมาลูกนี้เฟรมมงไม่ได้เอาแล้วครับบิวจะโต้กลับแล้ว บิว เอาบอลไว้ก่อนบิวไหลไปลูกนี้พี่แสงจับด้วยซ้ายลูกนี้ยิงโอ้โหโดนบล็อกไม่ได้โดยทิว ได้บอลอยู่เหยียบบอลนิดนึงทิวไหลให้กับป้อง ทะลุเอาติดเฟรมนิดนึงลูกนี้เต้ยังไงโอ้โหนี่ทิวออกขวาไอ้ซ้ายขวาที่ไหนล่ะ เอ็มเอาแล้วโดนบิวแย่งไม่ได้บิวไปแล้วบิวติดเครื่อง
โอ้
บิวล็อกไว้บิวยังไงส่งมาขึ้นมาโอ้โหป้องสกัดไม่ได้
โอ้ย ลูกนี้จังหวะแรกก็น่ายิงได้แล้วเมื่อกี้ มุมดี
พี่สุเคเปิดเข้ามาลูกนี้
อุ้ย มีคนแซวไว้เฮีย
เปิดเข้ามาพี่แสงจับด้วยซ้ายพี่แสงเล็งแล้วพี่แสงผลักเข้าไปตรงนี้โอ้โหไม่ตรงกรอบ ลูกออกหลังไปเลย
ไอ้พี่น้องมาว่ะ
ทิวจะเตะเข้าไปเอ้ยไม่เจอนาน หายไปนานนะเราอะ
เขามาตลอดนะ
ไปแล้วที่หมี ออกขวาไปที่ป้องแล้วป้องมีพื้นที่ทางขวาป้องเลี้ยงเข้าไปเลี้ยงเข้าไป เลี้ยงเข้าไปให้กับเต๋า
ชิ มันทุกโอ้ย
ออกซ้ายไปที่เอ็กจับบอลไม่อยู่นี่เตะตัดบอลไม่ได้นี่พี่สุดได้บอลอยู่พี่สุดทะลุช่องมาที่บิวเอาแล้วจะติดเครื่องโดนหมีแย่ไปหน่อย
หมี แย่ แย่หมี
บิวจะเปิดเข้าไป บิวเล็งก่อน บิว เอาแล้วนี้บิวรอเพื่อนอยู่บิวรอเพื่อนอยู่ บิวยกไปลูกนี้เข้ามือเปรมเอาแล้วเปรมเอาแล้วโตกลับแล้วนี้หลุดมาแล้วลูกนี้
เฮ้ย โตแล้วเอ้ย
เปียวเซฟไว้ได้ ไหลให้กับท็อปสี่เอ้ยไม่เห็นชื่อท็อปสี่นานแล้วว่ะ
ไม่ค่อยได้เอ่ยชื่อเลย
ไปแล้วเอ็มยิงลูกนี้เรียบร้อยเอ็ม เฮ้ย2 ลูกนะวันนี้2 ลูกนะยิงเยอะกว่าหน้าอีก
ไอ้ตัว
เออพูดจาแปลกๆ
พูดจะ
เขาไงเขาสร้างโอกาสให้เพื่อน
อ๋อโอเคโอเค มาแล้วพิสูจน์ทางขวาเลย
ทำไมลงอีกแล้ววะเนี่ยทำไมลงบ่อยจังวะ
อีก1 นาทีครึ่งสุดยกไปตรงนี้ทิวหม่งไว้ได้
ต่อไปเราเจอสีดำนะครับสีเขียว
ได้หมดอะ เพราะกูไม่ลง
เฮ้ยทำไม
ยกไปเอาหมีตัดไปไม่ได้แล้วหมีออกซ้ายไปที่เอ็มเอาแล้วครับโตกลับแล้วเอ็มทางซ้ายเอ็มยังไงเอ็มไหลตรงกลางเอ็กดีดไปตรงนี้โอ้โหอะไรวะเนี่ย
เอ็ม โดนด่าอีกแล้วโดนด่าอีกแล้ว
โอ้โหอะไรวะเนี่ย
อะไรอะไร อะไร
โอ้โหส่งให้กับตัว
ทำไมวะทำไมวะ
ส่งให้กับตัวแท้
ว่ามีคนเรียก
เครียดอะไรวะ
ๆไปแล้วยกไปแล้วลูกนี้เฮ้ยเข้าเลยครับลูกนี้เดียวเสียได้เดี๋ยวเตะลูกเตะมันมา ได้ลูกนี้ได้เดียว เตะมาได้เลย
โดนปะ
เล่นเลยเล่นเลย
โดนใช่ไหม
โดนเปียว
สุดยอดครับนายเป็นคนซื่อมาก เปียวครับเดี๋ยวแล้วครับ แต่ถ้าไม่โดนมือประตูได้เหรอก็ได้ไม่ได้
ได้
จริงก็ได้
มันไม่ได้นี่
เตะมุมมาเข้าได้
เตะมุมยังเข้าเลย
ได้หมดถ้าไม่ใช่ลูกทุ่มมาได้หมด
อ๋อคือยังไงก็เข้าได้หมดแต่มือโกไม่โกก็ได้หมดเลยใช่ไหม
ห้ามทุ่มจากมือ
ใช่
เออแล้วถ้าแบบนี้ตอนทุ่มเราเตะก็ไม่นับเพราะมันถือว่าทุ่มถูกไหม
ทุ่มไม่ได้ เตะมุมต้องเตะมุมถึงจะได้ใช่ไหม เฮ้ยวันนั้นใครวะ
ระวังตรงนี้หมีออกซ้ายไปที่เอ็ม
ได้โกเตะจากโกยังได้เลยที่มันโกยิงประตูอยู่ตั้งหลายลูก
เปียว นะเมื่อกี้
เสียแล้วครับเสียแล้วครับ
ป้องทางขวา ป้องไหลไปที่เต๋าขึ้นมาทิวลูกนี้ตั้งป้อมแล้วทิวยิงนี่โอ้โห
ต้องออกนะ
ลูกนี้ซ้ำอีกทีว่าจอไม่เข้าเลยวะเนี่ย
ครับ
เมื่อกี้คือยิงจากครึ่งสนามใช่ไหม
ยิงจากประตูเลยครับ
ประตู
แต่บอลยังไม่ตายใช่ไหม
ได้ ยิงจาก
ไม่รู้จำไม่ได้
ก็เริ่มเลยอ่ะเพิ่งเริ่ม
เอาแล้วบิวตดเวลาโหลืมขาเวลาลูกนี
สีดำลงเขียว
้
ลง
Thank you for watching.
ไม่ลงเร็วจังวะ 2-1
มัน8 นาทีไงมันลงเร็วอยู่แล้วดำลงเขียวลง
Subscribe to my channel.